สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Arokaya Variety ครับผมปวิชยาแดงเรือนรับหน้าที่ผู้ดำเนินรายการ คุณผู้ฟังครับรายการ Arokaya Variety ไม่ได้มีเพียงความบันเทิงเท่านั้นแต่ยังมีสาระดีๆที่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราครับโดยการรู้เท่าทันและป้องกันไว้ก่อน โดยทางรายการมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์การแพทย์เป็นที่ปรึกษาประจำรายการครับคุณผู้ฟังครับคำว่าการนับถือตัวเองนะครับหรือการเห็นคุณค่าในตัวเองนั้นยังมีหลายคนที่ไม่คุ้นกับคำนี้นะครับและคิดว่าคงคล้ายกับคำว่าความมั่นใจในตัวเองซึ่งความจริงแล้วนะครับการนับถือตัวเองแตกต่างจากความมั่นใจในตัวเองครับที่เราอาจจะคุ้นชินกับคำนี้เพราะคำนี้หมายถึงการมีจิตใจที่ไว้ใจและยอมรับตัวเองได้ รู้ความต้องการของตัวเองและยืนหยัดต่อความต้องการนั้นเลือกใช้ชีวิตเชิงบวกโดยการเป็นผู้เลือกลงมือทำรับผิดชอบผลของการทำทุกอย่างด้วยความเต็มใจไม่ว่าดีหรือร้ายและมีชีวิตที่เป็นมิตรกับตัวเองอย่างสงบสุขครับคุณผู้ฟังครับหัวข้อที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้นะครับก็เป็นหัวข้อเกี่ยวกับการเห็นคุณค่าในตัวเองที่สร้างได้แต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันในรายละเอียดนะครับให้เราไปฟังเพลงกันก่อนครับ
ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหนจะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ผลิ สดสวยอาณา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้มา ดวงตะวันทอแส ง ไม่ถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ดวงตะวันทอแสง ไม่ถอยแรงอับรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ขอมอบดอกไม้ในสวน ให้หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวังให้สมตั้งใจให้ใครมองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดุจกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คุณ
คุณผู้ฟังครับการเห็นคุณค่าในตัวเองนะครับเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมสุขภาพโดยรวมและคุณภาพชีวิตของคนคนนั้นครับ ซึ่งการเห็นคุณค่าในตัวเองต่ำนะครับอาจส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตและนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตในระยะยาวได้นะครับ ดังนั้นเองการตระหนักถึงความสำคัญในการสร้างคุณค่าในตัวเองจึงเป็นสิ่งที่ไม่ควรละเลยนะครับคุณผู้ฟังครับให้เรามาเรียนรู้ข้อมูลเพิ่มเติมกันครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่า
รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังครับอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับว่าการเห็นคุณค่าในตัวเองนะครับส่งผลต่อความกระตือรือร้นในการใช้ชีวิตรวมถึงการรับมือกับอารมณ์และสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นโดยผู้ที่เห็นคุณค่าในตัวเองสูงนะครับก็จะมีทัศนคติที่ดีต่อตัวเองในทางกลับกันครับการเห็นคุณค่าในตัวเองต่ำก็จะส่งผลให้รู้สึกแย่และมีมุมมองความคิดต่อตนเองในแง่ลบครับซึ่งเป็นสาเหตุให้ขาดความกระตือรือร้นในการทำสิ่งต่างๆและรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถในการเผชิญหน้ากับปัญหาหรือความท้าทายในการใช้ชีวิตนะครับ โดยสาเหตุนะครับที่ทำให้บางคนเห็นคุณค่าในตัวเองต่ำนะครับก็อาจจะเกิดตั้งแต่ในวัยเด็กเลยครับ โดยมีอิทธิพลมาจากความคิดที่บุคคลใกล้ชิดหล่อหลอมนะครับรวมถึงอาจมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้ในวัยเด็กนะครับมีการมองคุณค่าในตัวเองที่ลดต่ำลงได้ด้วยเช่นกันเช่นนะครับการถูกกลั่นแกล้งหรือการทำร้ายร่างกาย ความเครียดนะครับปัญหาสุขภาพร่างกายหรือจิตใจปัญหาเกี่ยวกับการเรียนการทำงานและปัญหาด้านความสัมพันธ์อย่างการหย่าร้างของพ่อแม่เป็นต้นนะครับนอกจากนี้นะครับบุคลิกภาพก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ส่งผลให้มีการมองคุณค่าในตัวเองที่ลดลงได้นะครับเช่นบางรายนะครับอาจตั้งมาตรฐานของตัวเองไว้สูงจนเกินความสามารถเมื่อทำไม่ได้นะครับก็เลยรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีหรือโทษตัวเองเป็นต้นครับ คุณผู้ฟังครับนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ใครหลายคนมีมุมมองในการเห็นคุณค่าของตัวเองที่ลดต่ำลงนะครับและแน่นอนว่าการเห็นคุณค่าในตัวเองที่ต่ำลงย่อมส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตอย่างแน่นอนครับ แต่จะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างให้เรากลับมาพูดคุยกันในช่วงถัดไปนะครับ ในช่วงนี้ให้เราไปพักฟังบทเพลงที่เตรียมมาฝากกับคุณผู้ฟังก่อนในช่วงบทเพลงจากใจครับ
บทเพลงจากใจ
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไปให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างคันลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหานสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธ ครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ บนทางเดินที่มีขวากน้ำ ถ้าเธอครามถอยไปฉันคงเกิด ฉันยังพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอน จะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพรให้เธอสมดังหวังได้ นิรันดร์ดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจ่างพลองให้ไฟปองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแด่ความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ
คุณผู้ฟังครับให้เรากลับมาพูดคุยกันต่อจากช่วงที่ผ่านมากันครับ คุณผู้ฟังครับการเห็นคุณค่าในตัวเองที่ต่ำหรือลดลงอาจส่งผลกระทบต่อทางร่างกายและจิตใจได้นะครับโดยอาการที่มักจะพบนะครับก็ได้แก่รู้สึกเกลียดตัวเองนะครับรู้สึกไร้คุณค่าหรือรู้สึกเหมือนไม่มีใครชอบนะครับมีปัญหาในการตัดสินใจโทษตัวเองไม่มีความสุข ไม่ค่อยมีความมั่นใจนะครับรู้สึกผิดเมื่อใช้เวลาหรือใช้จ่ายเงินเพื่อความสุขของตัวเองไม่เห็นข้อดีของตัวเองนะครับไม่เชื่อมั่นในคำชื่นชมของผู้อื่นที่มีต่อตนเองเป็นต้นครับ ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปนะครับอาการเหล่านี้อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตอย่างโรคซึมเศร้าหรือโรควิตกกังวลได้ครับ คุณผู้ฟังครับแม้หลายสิ่งอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรามีการเห็นคุณค่าในตัวเองที่ลดต่ำลงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่สามารถฝึกฝนการเห็นคุณค่าของตัวเองในทางที่ดีขึ้นได้นะครับ การเห็นคุณค่าในตัวเองนะครับเป็นสิ่งที่ฝึกฝนได้ โดยอาจจะเริ่มจากตัวเองนะครับ เช่น ไม่เปรียบเทียบกับผู้อื่นนะครับ เพราะจะทำให้เกิดความเครียดและวิตกกังวล รู้สึกไม่ดีกับตัวเองนะครับ รวมถึงอาจจะกระทบต่อปัญหาสุขภาพจิตนะครับ และคุณภาพชีวิตในด้านอื่นๆด้วย โดยควรคิดว่าตนเองนะครับทำอย่างเต็มที่และดีที่สุดแล้วนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับ อย่าให้ความรู้สึกในแง่ลบบดบังจนมองไม่เห็นข้อดีของตนเองนะครับ โดยอาจลองเขียนถึงสิ่งที่ทำได้ดีนะครับ หรือความสำเร็จเล็กๆน้อยๆแล้วติดไว้บนผนังนะครับ เพื่อเตือนตัวเอง หรือถ้าหากคุณผู้ฟังคิดไม่ออกนะครับ ก็ลองถามคนใกล้ชิดดู ในกรณีนะครับที่ทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดผิดพลาดนะครับ หลายคนอาจจะกดดันหรือโทษตัวเองมากเกินไป ควรพยายามคิดเหมือนกับว่าตนเองนั้นนะครับกำลังให้คำแนะนำเพื่อนสนิทที่ทำผิดพลาด ถ้าเราสามารถปรับความคิดได้แบบนี้นะครับ แม้ว่าจะมีปัญหาใดๆเกิดขึ้น เราก็จะสามารถข้ามผ่านมันไปได้ครับ คุณผู้ฟังครับ การฝึกเรื่องของการให้อภัยผู้อื่นก็สำคัญเช่นกันครับ ความรู้สึกโกรธแค้นหรือความไม่พึงพอใจต่อคนอื่นนะครับ ก็จะยิ่งทำให้ตนมีความคิดในแง่ลบ จึงควรให้อภัยผู้อื่นนะครับ เพื่อที่ตัวเราเองจะได้หลุดพ้นจากความรู้สึกแย่ๆ และช่วยให้มีความสุขมากขึ้นได้ครับ คุณผู้ฟังครับ นอกจากการฝึกฝนให้ตัวเองมีการเห็นคุณค่าในตัวเอง จะทำให้ตัวเรามีการมองคุณค่าในตัวเองที่ดีขึ้นแล้ว ยังมีปัจจัยอื่นๆนะครับ ที่สามารถช่วยส่งเสริมให้เรามีการเห็นคุณค่าในตัวเองที่ดีขึ้นได้นะครับ เช่น การนอนหลับให้เพียงพอนะครับ เพราะการพักผ่อนที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายนั้น จะส่งผลดีต่อสุขภาพในทุกๆด้านครับ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์และครบถ้วนตามหลักโภชนาการ เพื่อช่วยเสริมสร้างสุขภาพให้แข็งแรงทั้งกายและใจครับ การรักษาความสะอาดของร่างกายนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ที่มี self-esteem ต่ำได้นะครับ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้ร่างกายหลั่งสารความสุขอย่างเอนโดรฟินออกมา ช่วยให้มีความรู้สึกมีความสุขนะครับ และเกิดความพึงพอใจต่อตนเองมากขึ้น รวมถึงการจัดที่อยู่อาศัยให้สะอาดและปลอดโปร่งนะครับ เพราะสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่ดีโดยรอบนะครับ ก็จะช่วยให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับ การจัดการกับความเครียดเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับ ที่ทำให้การเห็นคุณค่าในตัวเองลดลงได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ควรจัดการกับความเครียดนะครับ ด้วยการทำกิจกรรมที่ช่วยให้ผ่อนคลายอย่างเช่น การนวดนะครับ การฟังเพลง หรือการวาดรูปเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลและบทความสุขภาพดีๆนะครับ จากเว็บไซต์พบแพทย์ .com ครับ
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่า มันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก
คุณผู้ฟังครับช่วงเวลาของรายการเราก็ใกล้จะหมดลงแล้วละครับทางรายการของเรามีหนังสือเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหนังสือเล่มเล็กๆนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าในการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์และอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนซึ่งอาจทำให้คุณผู้ฟังนะครับพบคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตครับ และสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเราก็มีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่ติดต่อเข้ามาหาเรานะครับเขียนและส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือที่ทางอีเมลนะครับ vop@voiceofpeace.org นะครับหรือทางโทรศัพท์นะครับก็โทรเข้ามาได้นะครับที่ 053-242-654 และช่องทางใหม่ของเรานะครับก็คือทาง LINE Official ที่ @voiceofpeace อย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับคุณผู้ฟัง สำหรับวันนี้นะครับขอหนุนใจคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่ว่าเรามอบสันติสุขไว้ให้แก่ท่านทั้งหลายสันติสุขของเราที่ให้แก่ท่านนั้นเราให้ท่านไม่เหมือนโลกให้อย่าให้ใจของท่านวิตกและอย่ากลัวเลย สำหรับวันนี้นะครับผมปวิชยาแดงเรือนพร้อมด้วยทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
เมื่อร้องไห้คนเดียว ในวันที่เสียใจ เมื่อฉันไม่มีใคร โดดเดี่ยวและปวดร้าวแต่เหมือนมีอะไร ที่นำให้ฉันพ้นในทุกเรื่องราว อาจเหมือนที่เคยทำ ทุ่มไปนั้นสูญเปล่าอาจเหมือนมีเพียงเรา ที่ยังไม่ยอมแพ้แต่เหมือนยังมีใคร ประคองช่วยฉันในวันที่อ่อนแอ และทำให้รู้ในใจอยู่กับฉัน เขายังคงอยู่กับฉัน แม้ไม่เห็นใคร และสิ่งนี้เป็นพลังให้ใจไม่หวั่นไหว เมื่อใจฉันรู้อยู่ อย่างไรพระเยซูอยู่ข้างกัน อาจเหมือนที่เคยทำ ทุ่มไปนั้นสูญเปล่าอาจเหมือนมีเพียงเรา ที่ยังไม่ยอมแพ้แต่เพราะมีพระองค์ประคองช่วยฉันในวัน ที่อ่อนแอ และทำให้รู้ในใจอยู่กับฉัน เขายังคงอยู่กับฉัน แม้ไม่เห็นใคร และสิ่งนี้ เป็นพลังให้ใจไม่หวั่นไหว เมื่อใจฉันรู้อยู่ อย่างไรพระเยซูอยู่ข้างกัน อยู่กับฉัน เขายังคง อยู่กับฉัน แม้ไม่เห็นใคร และสิ่งนี้ เป็นพลังให้ใจไม่หวั่นไหว เมื่อใจฉันรู้อยู่ อย่างไรพระเยซูอยู่ข้างกัน เมื่อใจฉันรู้อยู่ อย่างไรพระเยซูอยู่ข้างกัน